สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาบินเส้นทางกรุงเทพ-ไทเป ไปกับสายการบิน China Airlines กันค่ะ ก่อนอื่นต้องย้ำก่อนว่า China Airlines ไม่ใช่ Air China นะคะ China Airlines เนี่ยเป็นสายการบิน Full Service ของไต้หวัน ส่วน Air China เป็นของทางฝั่งจีนค่ะ สายการบิน Full Service ของไต้หวันจะมี สาม สายการบินก็คือ China Airlines ซึ่งเป็นสายการบินแรกสุด อี วี เอ Air เป็นสายการบินเอกชนรายใหญ่สุดของไต้หวัน แล้วก็ Starlux Airlines ที่เป็นสายการบินน้องเล็กค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ เช็คอินที่เคาน์เตอร์ P ค่ะ สามารถเช็คอินออนไลน์ล่วงหน้าได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง พร้อมเลือกที่นั่งมาได้เลย สามารถโหลดกระเป๋าได้คนละ สอง ใบ รวมกันน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบสาม กิโล เหลือเฟือมากๆ เราสองคนกระเป๋าคนละใบ รวมกันยังแค่ ยี่สิบสาม โลกว่าเอง ได้ boarding pass แล้วไปขึ้นเครื่องกันเลย flight ที่เราบินวันนี้คือ ซี ไอ แปดสามหก ออกเดินทางเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง ถึงไทเปเวลา สี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นค่ะ เครื่องบินลำนี้จะเป็น Airbus เอ สามสามศูนย์ สามร้อย การจัดที่นั่งจะเป็น สองสี่สอง ค่ะ เครื่องค่อนข้างจะเก่ามากอยู่ legroom ไม่ได้เยอะมาก คนขายาวเข่าชนพอดี แล้วก็ยังมีกล่องระบบความบันเทิงวางอยู่ใต้ที่นั่ง ทำให้เหยียดขาได้ไม่สุดค่ะ เบาะที่นั่งมีที่ล็อกคอปรับได้ ไม่ต้องกลัวหัวไหลไปซบคนข้างๆ หน้าจอไซส์มินิมิใจ ปรับองศาความก้มเงยของจอได้ หนังมีให้เลือกเยอะพอสมควร เป็นหนังจีนเป็นส่วนมาก ความละเอียดภาพให้ feel แบบเรโทรหน่อยๆ เหมือนย้อนไปดูหนัง Resolution แบบประมาณเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว จอเป็น touch screen นะคะ หรือจะใช้รีโมทที่ซ่อนอยู่ตรงพนักวางแขนก็ได้ แต่ว่าปุ่มแอบใช้ยาก มีความงงทิศทางนิดหน่อย ต้องอาศัยความพยายามนิดนึงค่ะ มีที่แขวนเสื้อ ช่องใส่ของจุกจิก แล้วก็กระจกซ่อนอยู่ตรงข้างจอด้วย มี Wi-Fi on board ให้บริการด้วยค่ะ ลอง test แล้วเล่นได้จริง ไม่ถึงกับเร็วมาก พอให้ถ่ายโซเชียลแก้เบื่อได้ อาหารมาแล้ว วันนี้มีให้เลือก สอง เมนู คือข้าวหน้าหมูผัด แล้วก็มักกะโรนีไก่ รสชาติดีเลย อร่อยทั้งคู่ อุปกรณ์การกินมีมีด แล้วก็ช้อนส้อมแบบ ทรี in วัน คือเป็นทั้งช้อนที่เป็นส้อมในตัว แล้วก็อีกด้านเนี่ยเป็นช้อนตักขนมในคันเดียว ประหยัดพื้นที่สุดๆ แต่ว่ามันแอบกินไม่ถนัดค่ะ แล้วก็มีไม้จิ้มฟันให้หนึ่งอัน หน้าตาอเนกประสงค์ดี เครื่องเคียงก็จะเหมือนกันทั้งสองเมนู มีขนมปังออเดิร์ฟกับเนย แล้วก็สลัดกุ้ง รสชาติอร่อยใช้ได้เลย ขนมเป็นข้าวเหนียวหน้าสังขยามะม่วง ปิดท้ายด้วยผลไม้สามอย่างค่ะ เรามาถึงสนามบินเถาหยวนช้านิดหน่อย เนื่องจากปัญหา traffic ทำให้บินวนอยู่พักใหญ่กว่าจะลงจอดได้ แต่ก็ใช้เวลาในส่วนของขั้นตอนตม.แล้วก็รอรับกระเป๋าเนี่ยไม่ได้นานเลยค่ะ รวมๆแค่ครึ่งชั่วโมงก็ออกไปได้แล้ว มาดู flight ขากลับกันบ้างค่ะ สามารถเช็คอินที่สนามบินเถาหยวนได้ตามปกติ หรือจะทำ In-town check-in มาจากสถานีไทเป Main Station ก็ได้ ส่วนเราเช็คอินออนไลน์ล่วงหน้ามาก่อน แล้วมา bag drop ที่สนามบินค่ะ เคาน์เตอร์เช็คอินจะอยู่ที่ Terminal วัน เคาน์เตอร์ที่ สิบถึงสิบเอ็ด สามารถโหลดกระเป๋าได้คนละ สอง ใบ รวมกันน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบสาม กิโลเช่นเดิม boarding pass เป็นลายจูดี้กับนิกจากซูโทเปียด้วยค่ะ น่ารักมาก ขั้นตอนการผ่านตมแล้วก็สแกนกระเป๋าใช้เวลาไม่นานเลย gate ใหญ่โตกว้างขวางที่นั่งเพียบ แอบส่องเครื่องบินของเราซะหน่อยค่ะ น้องเป็นลาย character จากซูโทเปีย โอ้ยน่ารักอีกแล้ว ว่าแต่คุณสล็อตจะพาเราไปถึงบ้านจริงๆใช่ไหมคะ
แล้วเราจะบินแบบสล็อตไหมอ่ะ
อะไรนะ
เราจะบินแบบสล็อตไหมอ่ะ
<laughs> มีแต่สล็อตมันตกสิจ้า
น้องน้องต้องพาฉันไปให้ถึงกรุงเทพนะ
flight ที่เราบินวันนี้ก็คือ ซี ไอ แปดสามหนึ่ง ออกเดินทางเวลา สิบนาฬิกาห้านาที ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมง ถึงสนามบินสุวรรณภูมิบ่ายสามห้านาทีเวลาไทยค่ะ flight นี้ก็จะใช้เครื่องบินสลับสลับกันระหว่าง Airbus เอ สามสามศูนย์ สามร้อย กับ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ วันนี้เราได้นั่ง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ ค่ะ และเนื่องจากมีการเปลี่ยนเครื่องหลังจากที่เราจองที่นั่งล่วงหน้าไปแล้ว เรากับแฟนก็เลยถูกย้ายที่นั่งออกจากกันค่ะ นั่งไกลกันเลย ย้ายใหม่ก็ไม่ได้เพราะเครื่องเต็มค่ะ การจัดที่นั่งจะเป็นแบบ สามสี่สาม ค่ะ รอบนี้ได้นั่งเครื่องใหม่เลย สามารถขอผ้าห่มได้นะคะ ผ้าห่มนุ่มนิ่มกำลังดี legroom ก็เช่นเดิมค่ะ คนขายาวอาจจะติดนิดหน่อย แต่ว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนแบบเราก็สบายอยู่ และรอบนี้เครื่องใหม่ไม่มีกล่องระบบความบันเทิงที่ใต้ที่นั่งแล้ว ยืดขาได้เลย หน้าจอไซส์ใหญ่ตามปกติเครื่องบินรุ่นปัจจุบันแล้ว ความละเอียดต่างกันกับตอนขาไปแบบคนละยุคเลย touch screen ลื่นปลื้ด หนังมีให้เลือกพอสมควรเหมือนตอนขาไปเป๊ะ ต่างกันแค่ความชัดที่อันนี้ความละเอียดคมชัดตาแตก มีที่แขวนเสื้อโค้ทแล้วก็ปลั๊กให้ชาร์จด้วย แต่ว่าไม่ได้ทดลองใช้ค่ะ มาดูอาหารกันบ้าง เมนูวันนี้เป็นพาสต้าหมูตุ๋นรสชาติเจ้มจน หมูนุ่มกำลังดี อุปกรณ์การกินมีมีดและช้อน ทรี in วัน เช่นเดิม เครื่องเคียงมีขนมปังออเดิร์ฟ แล้วก็เมนูเป็ดอะไรสักอย่างที่มีรากบัวอยู่ด้วย เย็นๆชืดๆไม่ค่อยมีรสเท่าไหร่ ปิดท้ายด้วยผลไม้สามอย่างค่ะ สักพักคุณแอร์ก็เดินแจกไอศครีม เป็นรส Red Guava Green Tea แพ็กเกจเป็น Care Bear ด้วย มันอร่อยขึ้นก็ตรงนี้แหละและแล้วคุณสล็อตก็พาเรามาถึงสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพ delay ไปนิดหน่อยไม่เกิน ยี่สิบ นาทีค่ะ สำหรับ China Airlines โดยรวมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การบินที่น่าประทับใจค่ะ แม้ตัวเครื่องอาจจะเก่าบ้างใหม่บ้างสลับสลับกันไป แต่ก็ชดเชยได้ด้วยบริการที่ดี ให้น้ำหนักกระเป๋าเยอะ แล้วก็อาหารที่อร่อยค่ะ เรากดมาได้ในราคาไม่ถึง แปดพัน บาท ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับสายการบิน Full Service และบริการที่ได้รับค่ะ ก็คงเป็นสายการบินที่คงจะเลือกใช้บริการอีก โดยเฉพาะถ้ากดเจอราคาดีๆค่ะหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรที่ไต้หวันกันบ้าง ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ